กันแพ้ผัดกันชนะมันมีกัน3เที่ยว
จันทิมาพรอยู่ไอ้ขอไปฮะสิงห์ปทุมอยู่ไหนครับ นี่วะเนี่ยไม่ใช่ฮะไม่ใช่จันทิมาพร อ๋อขอไปกับขอบคุณครับสิงห์ปทุมครับ
เริ่มจำเสื้อกันไม่ได้หน้าเริ่มมืด
โคตกก็หน้ามืดแล้ว
เพราะบ้านแกอยู่ไกลครับอยู่จังหวัดพิจิตร
จะไม่มืดได้ไงท่านอำเภอ
สิงห์ปทุมเสื้อสีฟ้า
2 คืนกับ2 วันแล้ว
แล้วแกกลับบ้านกันถูกไหมเนี่ย
ขนาดเห็นแมวข้างโรงแรมสวยแล้วอ่ะ
โอ้โหเห็นหน้าอย่างนี้นะต้องไปภาคของต่างประเทศ
โอ้
สป.ลาวปะทะกับอาจารย์ช้าง
ไป ใช่
แม่จะอยากจะเจออาจารย์ช้างนี่เขาเรียกว่าออกสะเก็ดข่าว
ถูกต้อง
มีไอ้หนูน้อยมหัศจรรย์ตัวเล็กๆภาคด้วย
ใช่
โน่นเขาเรียกว่าคนมีความสามารถพูดได้ประมาณ7ภาษา
7 ภาษา
ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนี่เริ่มแรกก่อน อีทีนี้เขมรเลย
ครับ ถือว่าเป็นความโชคดีครับที่ เรายังยืนหยัดพบกันได้ถึง2 วัน
ลาย
นั่นนะสิ
ประวัติต่างๆ
และที่ลืมไม่ได้
ระหว่างสิงห์ปทุมกับอัครนาวาหลังจากนั้นจะเป็นการพายเที่ยวที่3พระยาเทพนางพระยาหงทองกับหงนคร โดยเราวันนี้ครับทั้ง4พระนอ นะครับมารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง โดยมีท่านอาจารย์ขวัญทองสอนสิริครับเป็นหัวหน้าทีมติดตามไปด้วยขวัญไผ่ตะโพ มือแรกครับขวัญไผ่ตะโพ ผมออสโพประทับช้างครับ
ส่วนผมดาบตำรวจชุมพรอิ่มยวง
แล้วก็จะมีสุเทพธารนามจากแห่งจังหวัดนครสวรรค์
ก็ปีนี้ก็มีโอกาสได้ติดสอยห้อยตามอาจารย์ชุดใหญ่ครับมารับใช้คนนครสวรรค์
ครับเข้าแล้ว
เข้าจริงๆแล้ว
แดงใส่เสื้อดำจำได้ อัครนาวา กรมสื่อสารทหารบกค่ายกำแพงเพชรสมุทรสาคร โดยมีท่านพันเอกพิเศษวสันต์สวนแก้ว เจ้าของเรือเอาบอกตรงนี้หรอวะผมจะพูดว่าอ้อมไปอ้อมมาทำไม
เจ้าของเรือใช่
ไม่ต้องอ้อม
มีหมวดสูตรเป็นโค้ช
เอาให้หมดเลยนะ
มีทหารเป็นลูกเรือ
ไหน
ออกมาแล้ว
เอวถ้าใจไว้ตาไม่รอช้าจึงกันไปครับภาษาชาวบ้านบอกว่าเอากันยังไงสั้นๆผู้จัดการเรือคือพันเอกพิเศษวสันต์สวนแก้วแต่ว่าเป็นเจ้าของเรือแต่ว่าหมวดสุดเป็นโค้ชเป็นฝีพายเรือไม่ธรรมดาใช้ฝีพายเรือชุดนี้อันตรายครับกองตำรวจอยู่ร่องน้ำแดงพายแรงจะแซงขึ้นมาในเมื่ออัคระนาวาพายแรงแซงดีสิงห์ปทุมไล่บี้ขึ้นมาสิงห์ปทุมไล่บี้ขึ้นมาสิงห์ปทุมจะแซงได้ไม่นอนไหมตอนนี้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้ดูที่ว่าต่างคนต่างพายหัวเรือเสมอกันไม่รู้อัคระนาวาจะโดนยำใหญ่ยำเล็กหรือไม่
โอ้ที่ว่าอัครนาวาบอกว่าย้ำใหญ่ย้ำเล็กอัครนาวาไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้แล้วเจอเที่ยวนี้ดูที่ว่าอัครนาวาจะตะครุบได้หรือไม่ในเมื่อเที่ยวแรกอัครนาวา อัครนาวานำไปหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้มาดูที่ว่าสิงห์ปทุมจะกลางตาเที่ยวนี้ได้หรือไม่อัครนาวาจะยอมหรือไม่ยอมจะยอมหรือไม่ยอมตอนนี้สิงห์ปทุมเริ่มปั่นแล้วเว้ยเริ่มปั่นแล้วเริ่มปั่นอัครนาวาเห็นท่าดีไม่ค่อยจะดีแล้วในเที่ยวนี้พยายามดึงยาวสาวแล้วความดึงความแน่นความดึงความแน่นของทหารบกพยายามดึงอัครนี้สิงห์ปทุมบี้ขึ้นมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยถ้วยพระราชทานเรือใหญ่ประเภทยาวใหญ่ว่าจะเป็นของใครอะไรนะวะล่องน้ำแดงได้ไปหนึ่งเที่ยวไม่ยอมลดโอกาสแล้วสิงห์ปทุมบอกจะปี
บีได้บีไปบีได้บีไปเมื่ออัครนาวาวันนี้ผายเหมือนกับกุ้งสุธิราชวงเทวันเป็นพระเอกผายดี
ว่าแล้วครับสิงห์ประทุมบอกว่าไปไม่ทันอัครนาวาซะแล้วก็เลยวางพายปล่อยให้อัครนาวาวิ่งหนีขึ้นตลิ่งมารับถ้วยพระราชทานในเที่ยวนี้ไปครอง
ก็เป็นว่ากรรมการผู้ทรงเกียรติบอกว่าเรือที่อยู่ในร่องน้ำแดงในนามว่าอัครนาวาชนะไปทั้งสองเที่ยวเป็นเจ้าแห่งความเร็วประเภทใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
คู่ต่อไป คู่ปิดแมตช์ปิดช็อตปิดหูปิดตา
เป็นสุดท้าย
ลุ้นนะกับพ่อลุ้นเลย
คู่นี้น้องไม่มีพี่ ได้กันไปคนละหนึ่งเที่ยวก็เลยจับกระแสน้ำ ปรากฏว่าจับกระแสน้ำก็ไม่เป็นผล เพราะทุกคนจับได้กระแสล่องน้ำ
เดิม
เดิม
ถูกต้อง
ก่อนเรือจะออกต้องขอขอบคุณเจ้าภาพ ที่ให้โอกาสพวกเรามารับใช้
จะ
ที่มาร่วมสร้างสีสัน
ครับ
ขอขอบคุณ เครื่องเสียงที่ต้องบอกว่า
อ๋อยังไม่หลับ
ช่วยเราทั้งวัน
ใช่
ทั้งสองวัน
ถูกต้อง
อย่างสมบูรณ์ ครับงานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลา
ขอบคุณครับปีก็บอกขอบคุณครับ
โอ้แกนี่ไม่ธรรมดาหูนี่ไม่ธรรมดา
ขอบพระคุณครับเขาบอกอย่างนั้น
อาจารย์หูเนี่ย
นะ
อาจารย์หูดีนะเนี่ย
เป็นไง
ตาดีไหมเนี่ย
ตาไม่ค่อยดี
ผมปิดตาข้างอาจารย์เห็นผมกี่ตา
อ๋อเห็นตาเดียว
อาจารย์สองตามองเห็นผมตาเดียวแต่ผมปิดตาเนี่ยผมมองเห็นอาจารย์สองตา
โอ้โห
นั่น เล่นจะเลิกซะแล้ว
ครับทุกมุกทุกเม็ดครับโดยทีมงานของท่านอาจารย์ผันทอง
ครับ
ถ้าทุกเม็ดทุกมุกนั้นหลุดไปบ้างหยาบคายไปบ้างครับต้องขอกราบประทานอภัยครับเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ถ้าทุกมุกทุกเม็ดครับมีความฮามีความสนุกสนานครับต้องยกยอดให้ท่านประธานจัดการแข่งขันครับโดยท่านวีรกรคำประกอบ ปีหน้าฟ้าใหม่ครับหลังจากจบคู่นี้แล้วพวกเราทั้ง 3-4 คนครับต้องขอ อนุญาตขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับปีหน้าครับที่สนามแห่งนี้
ครับตบมือให้คู่ชิงชนะเลิศครับพี่น้อง โอ้โห ทั้งสองลำฮะ แต่ที่แน่
จบแล้ว
คู่ปิดสนาม ในการจัดการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2554 ณ ต้นน้ำเจ้าพระยาหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ปิดหงทองกับหงนคร ออก มาแล้ว
เอาเลยเว้ยเร็วทันใจไวทันตาไม่รอช้ายังไงไปครับต่างคนต่างกลัวกันเท่าไหร่ในเมื่อต่างคนต่างภายในบ้านด้วยกันลงกันทั้งคู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีนางพญาเทพนางพญาหงทองอยู่ร่องน้ำแดงพายกับเรือหงนครหงนครใส่เกียร์สี่พี่เกียร์ลากเกียร์หกกระดกเกียร์เจ็ดบอกว่าตอนนี้กระบุกเกียร์แตกแล้วลันทนไม่ไหวด้วยความร้ายกาจชะกาจชะกันของวิพายเรือทั้งคู่ร่องน้ำแดงพายแดงจะแซงมาเทพนางพญาหงทองพายแดงจะแซงดีจะแซงดีเดี๋ยวมองตามสายตาหงนครนำมาเล็กน้อยหงนครนำมาเล็กน้อยยังไม่มากมายนักดูสิว่าใครอยู่ใครไป
ใครอยู่ใครไปครับเที่ยวนี้หรือคู่นี้เป็นคู่ปิดฉากแน่นอนเพราะว่าไม่มีเที่ยวที่สี่แล้วถ้ามันไม่เสมอกันในเที่ยวนี้แล้วครับมาดูที่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินหงทองหงทองจะบินหนีนางพญานะหงทองนครครับหงนครจะหนีนางพญาหงทองได้หรือไม่ในเมื่อตอนนี้ร่องน้ำน้ำเงินครับหงนครหงนครนำมาเล็กน้อยแต่หงพญาหงทองพญาหงทองไล่ตะครุบแล้วเว้ย
เอาละเว้ยปิดช็อตการแข่งขันมาดูว่าหลังจากที่ได้ใหญ่ว่าจริงตัวมาตรฐานมาดูใหญ่ของใครระหว่างหงเจอหงหงเจอหงใครเจอใครนะเว้ย
แล้วทีมงานไม่ธรรมดา แสงขึ้นมาพายแรงแสงมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพน้ำพญาหงทองพายแรงตอนนี้เทพน้ำพญาหงทองพายแรงตอนนี้หงนครวิ่งขึ้นมาหงนครวิ่งขึ้นมาพี่ออสดูหน่อย
ดูแล้วสิว่าหงนครหงนครหรือนางเทพนางพญาหงทองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแล้วพยายามตะกุนตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายพายหนีครับแต่หงนครหงนครบอกให้เห็นได้ที่ตามไม่ทันปล่อยให้เทพนางพญาหงทองหนีเข้า เส้นชัย
เป็นอันว่าเทพนางพญาหงส์ทองก็เป็นใหญ่ของไข่ เต็มใบ ครับมีสิ่งหนึ่งประการใด
ครับ
ครับเราในนามของทีมผู้พากของอาจารย์ขวัญทองสอนสิริคำพูดบางคำอาจจะไม่ถูกอกถูกใจไม่เหมาะไม่สม
ครับ
เราบอกสำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
ครับขอบคุณทีมภาคขวัญทองสอนสิริครับปรบมือดังๆครับโอ้โหสนุกสนานครับ ได้ทั้งความรู้และก็ได้ความสนุกสนาน จากทีมงานของอาจารย์ขวัญทองสอนสิริ ก็ไม่หวังอะไรแล้วครับ สตังค์ ขอบคุณครับ เชิญทีมที่ชนะแต่ละประเภทนะครับ รายงานตัวและนั่งประจำที่เลยครับ เจ้าหน้าที่ของเราได้จัดเตรียมที่นั่งสำหรับท่านไว้แล้ว
1 2 3
จะเป็นเรือยาวใหญ่กอ ยาวใหญ่ขอ เรือยาวกลางกอขอเรือยาวเล็กกอขอนะครับเชิญรายงานตัวเลยครับ วันนี้ท่านได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับแล้วก็เงินรางวัลต่างๆมากมาย ซึ่ง
ประจำปีพุทธศักราชในพิธีปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี สยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
พร้อมเงินรางวัลจากพระท่านวีรกรคำประกอบ 50,000 บาทและ กราบเรียนเชิญคุณณัฐวัฒน์ ชัยพิทักษ์สุข AIA มอบทุนประกันชีวิต1 ล้านบาทครับ เงินสด 50,000 บาทถ้วยพระราชทานและประกันชีวิตจาก AIA สำนักงานคุณณัฐวัฒน์ชัยพิทักษ์สุข1 ล้านบาท ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ชนะและผู้ให้การสนับสนุนครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง
กระทรวงพาณิชย์
ได้แก่
ปรบมือให้กับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ประเภทเรือยาวใหญ่กอ ได้รับถ้วยจาก นาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทเรือยาวใหญ่กสองรางวัลจำนวน 7,500 บาท ได้แก่เรือสาวดวงแก้ว
สาวดวงแก้วครับ จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ประเภทเรือยาวใหญ่กสอง ได้รับถ้วยจากนางจิตราหวีทอง พร้อมเงินรางวัลจำนวน 5,000 บาท ได้แก่เรือชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่ง รางวัลชนะเลิศประเภทเรือยาวกลาง รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาท ได้แก่เรือเจ้าแม่ประดูเงินจากกองทัพเรือครับผม
เจ้าแม่ประดูเงินครับถ้วยพระราชทานครับ ปรบมือให้กับเจ้าแม่ประดูเงิน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสามประเภทเรือยาวกลาง ถ้วยรางวัลจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายสัญชัยวงศ์สุนทร สมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขต3พร้อมเงินรางวัลจำนวน 5,000 บาท ได้แก่เรือคนสวยราชบุรีจากจังหวัดราชบุรี รางวัล
คนสวยราชบุรีครับ
ชนะเลิศประเภทเรือยาวเล็กทั่วไป รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาท ได้แก่เรือขุนน่าน จังหวัดน่าน
ครับนี่คือขุนน่านครับจังหวัดน่านครับมาไกลครับปรบมือให้กับขุนน่านหน่อยครับ ไม่ผิดหวัง
รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเรือยาวเล็กทั่วไป ถ้วยรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมเงินรางวัลจำนวน 20,000 บาท ได้แก่เรือ จันเจ้า
ครับจันเจ้า
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทเรือยาวเล็กทั่วไป พร้อมถ้วยรางวัลจากนายบุญมาอินทรภาสี ประธานจัดการแข่งขัน พร้อมเงินจำนวน 15,000 บาท ได้แก่เรือชาละวันสิงห์ลีโอ 3
ชาละวันสิงห์ลีโอ3ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ประเภทเรือยาวเล็กทั่วไป พร้อมถ้วยรางวัลจาก กำนันสมานเชษฐนุช อดีตนายกอบต.ตะเคียนเลื่อน พร้อมเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท ได้แก่เรือ หมื่นวัยวรนาถ
หมื่นวัยวรนาถครับจากตะเคียนเลื่อนครับศิษย์หลวงพ่อโชอุ้ม
รางวัลชนะเลิศประเภทเรือยาวเล็กทั่วไป ขอ ถ้วยรางวัลจากนายจิตรเกษม นิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครสวรรค์พร้อมเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท ได้แก่เรืออัครโยธิน
เรือพระโยธินครับเรียบร้อยแล้ว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเรือยาวเล็กทั่วไปขอ ถ้วยรางวัล การไฟฟ้าฝ่ายผลิต นายวันชัยวงศ์สิทธิกร พร้อมเงินรางวัลจำนวน 3,000 บาท ได้แก่เรือเจ้านาง
เรือเจ้านางครับ
รางวัลชนะเลิศประเภทเรือยาวเล็กจังหวัด รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาท ได้แก่เรือ สิงห์ขมังจากอำเภอชุมแสง
ครับนี่คือสิงห์ขมังครับถ้วยพระทานเรือยาวเล็กภายในของเราครับ ครับหมื่นวัยวรนาถ
รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 3 ประเภทสภาผู้แทนราษฎร ทายาท เกียรติชูศักดิ์ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 จังหวัดนครสวรรค์ เงินพร้อมเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท ได้แก่เรือเพชรชมพูอำเภอบรรพตพิสัยครับ
ต่อแล้วครับรับไปแล้วฮะ
รางวัลชนะเลิศประเภทเรือยาวเล็กจังหวัดขอ ถ้วยจากนายประเสริฐบุญสัมพันธ์ ผู้ว่าการปตท.พร้อมเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาทได้แก่เรือเพชรดาราอำเภอหนองบัวครับ
นี่ของท่านสุเทพธารนามนี่
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเรือและเรือยาวเล็กจังหวัดถ้วยขอ ถ้วยจากนายดิษทัศน์คำประกอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขต 2พร้อมเงินรางวัลจำนวน 7,000 บาท ได้แก่เรือพระนารายณ์อำเภอพยุหคีรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2ประเภทเรือยาวเล็กจังหวัด ขอ ถ้วยจากนายวิสิตศรีบรรเทา นายอำเภอท่าตะโกพร้อมเงินรางวัลจำนวน 5,000 บาท ได้แก่เรือ
ถึงแม้ว่าจังหวัดนครสวรรค์ จะประสบภาวะน้ำท่วมมหาอุทกภัยอย่างรุนแรง จนกระทั่งทำให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำทั้งแม่น้ำปิงภาวะปกติ ก็ขอแสดงความ ชื่นชม กับบรรดาเรือยาวทุกท่านและคณะกรรมการทุกคนที่ได้จัดการแข่งขันครั้งนี้สำเร็จสมความ ต้องการ หวังว่าประเพณีการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดนครสวรรค์การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยและหน่วยงานต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้ความสนับสนุนจะได้ช่วยเหลือและสนับสนุนการแข่งขันกีฬาเรือยาวของเราให้ประสบความสำเร็จต่อไปในปีต่อๆไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอปิดการแข่งขันกีฬาเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2554 ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ณ บัดนี้และขออวยพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพบกันใหม่ในปีหน้า 2555 ครับขอขอบคุณครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยดิ
ถ่าย เดี๋ยวไปกิน